เหตุผลของการสวดพระอภิธรรมในงานบำเพ็ญกุศลศพนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอธิบายความเอาไว้สามประการนะครับ ประการที่หนึ่ง พระอภิธรรมเป็นธรรมะของเทวดา กล่าวคือพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็เพื่อไปทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา จึงเป็นเหตุให้เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ได้มาเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรมด้วยตลอดสามเดือน ประการที่สอง พระอภิธรรมเป็นพุทธานุวัตร ก็คือเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงแก่พุทธมารดา คือแสดงแก่โยมแม่ ด้วยความกตัญญูบูชาผู้มีพระคุณ ดังนั้น ชาวพุทธจึงปฏิบัติตามพระพุทธองค์ น้อมนำพระอภิธรรมมาสวดในงานบำเพ็ญกุศลศพ ประการที่สาม พระอภิธรรมเป็นปรมัตถธรรม ก็คือธรรมชาติที่เป็นความจริงแท้แน่นอน ไม่ผันแปรเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมที่ปฏิเสธความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาโดยสิ้นเชิง เป็นธรรมะชั้นสูง ซึ่งมีสี่ประการได้แก่จิตเจตสิกรูปนิพพาน ซึ่งต้องศึกษาและก็สำเนียกกัน พระอภิธรรมทุกคาถาพาบุญเกิด ให้ผู้ตายพบสิ่งประเสริฐเลิศทั้งผอง ไปสถิตทิพสถานวิมานทอง สุขสอดคล้องกับความดีที่ทำมา ขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง เป็นพลังบุญกุศลผลเลิศล่า พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมพระสัมมา ไปสถิตณเมืองฟ้าผาสุขเทิน